ไอ้ลูก เละเละ ตะบาทเท่านี้เฮ้ย หกพัน ต้นแม่ขายล่ะ
แม่ได้ไปจุ่ง แล้วจุ่งมาอีกจุ่งกันแล้ววันนี้ไป
เอา โอ้
ให้ขึ้นรถได้หมด
มันคือมูลดุยปุยอยู่ที่เหลือง
แล้วบาทจะซื้อ ไก่ฉี่ ไอ้ที่ซื้อมาสามพันกว่าเนี่ย เว้ย
บางคนซื้อมาห้าพันขายไก่ซี่ก็มี
แมนอยู่มันมันโง่เนาะ
เท่าไหร่
นี่
แต่ก็ไก่สี่พัน
เพิ่นให้สามพันกว่าเขาอยู่ใครได้
เละก็เละ กว่ากว่าก็กว่าหลายเด้บ่เป็นกว่าหน่อยเด้
แม่
จันทร์ที่ยี่สิบเก้าเด้อพี่น้องเละแห้ง
แม่สาวเด้อฮะ
งัวมันเข้าบ่หลายมื้อนี้ฝนมันตกหมดคืน
บอกเขาให้อายุหนึ่ง แต่ว่ากันนี้มัน มันให้เจ็ดเจ็ดมันขายไปไหนอาจจะทุนขึ้นแปดพันที่เดี๋ยวมันจะได้
หยุดไปอะสัปดาห์หนึ่งครับ หยุดทำหน้าที่ <laughs> โอ้มันยังหาทางเข้าบ่ได้อยู่เด้โอ้มันก็เละแห้งอยู่เนาะพุ่นเนาะ
เอาไปตั้งแผงเลยจ้า วนวนมานี่วน วน
จอบไปทางหน้าดีกว่าวะ จอบไปทางหน้าดีกว่าวะ นะย่างนำห้อยเราเนี่ยเหรอวะ คือสิบ่เละปานใดดอก เกิดได้อยู่เว้ย
รถพันกว่าบาทจะไปเบียนให้มันแล้วไป บ่ได้เมียนเดือนกว่าหรอก
เอาเอาเอา เอาเอาเล่นขี้ต้ม
แห้ง
แห้งอีกหน่อยแห้งไทกระโดน
หน่อยแต่แห้ง
ไทกระโดนหน่อย เอาจะคลิปให้พี่น้องทางบ้านได้เบิ่งก่อนเด้อ สิรายงานเฉพาะตัวเลขเด้อพี่น้องบางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้ถามเบอร์โทรศัพท์ให้ นี่ก็แม่นอยู่นี่ โบ้ย เบิ่งไปยังทางหน้าก่อน ทางหน้ามันจังมีงัวหลาย <laughs> เอามาเบิ่งทางหน้าก่อนว่าเทื่อนี้เอาจักคลิปก่อน นี่สีแดงแดงๆ
ผมผมจะเอาสามพัน
ได้เท่าไรบัดขายขายเท่าไร
ได้สิบเจ็ด
โอ้
พันห้าเลย
บ่
เขาก็คืน
เพราะมันแม่เป็นแม่ลูกเนาะมันก็ได้
โอ้ตัวนี้ตัวแดงงามอยู่เลยงัวเลี้ยงเด้นี่หลายปานใดล่ะอีพ่อ
โอ้ยเขาให้สองหมื่นเก้าพันห้า เขาจะเอาสามหมื่นพัน
สามหมื่นพันเนาะ มันงามดีเนาะ
ขาย
จักเดือนละนี่
ฮะ
มันได้จักเดือนละ
สิปีกว่าอยู่ดอกเท่าไหร่ปีกว่า
อยากได้สามสิบเอ็ดพี่น้องก็ให้สองสองเก้าบ่
สองเก้าห้า
<coughs> ตัวนี้แม่นบ่
อีกตัวนี้กับตัวนี้
ตัวนี้ของเพิ่นเนาะ
เขาว่าสิบห้าร้อยตัวหน่อย
สิบห้าร้อย
เออมันสิบห้าร้อยตัวหน่อย
โอ้ คืออยู่เด้อ
แย่งหมื่นสิบห้าร้อยเนี่ย
สิบห้าร้อยหมื่นพันหมื่นพันห้าร้อยเนาะ
อืม
ตัวนี้สามสิบเอ็ดตัวนี้ตัวนี้เท่าใดเนี่ย
ฮะ
ตัวนี้หลายปานใด
ตัวนี้กันเอาตัวเดียวก็ว่าว่าเจ็ดพัน
ฮะ
หมื่นเจ็ด มันห่อนตัวเดียว
โอ้ เมื่อมื้อนี้มันฝนตกเขาค่อยออกมากันเนี่ยสังเกตบ่ มีอยู่นี่ประมาณบ่ถึงครับสองร้อยโต
ถ้าพอถึงดอก
บ่ถึงมันตกมันคืน
ตัวหมดคือ
งัวบ้านไหนงัวบ้านใด
ฮะ
งัวพ่ออยู่บ้านใด
มาจะยังซุ่ม
โอ้
ยังซุ่มหน่อย
<coughs> มากับทีมงาน อันที่เนาะ <coughs> ค่อนก้ามบ่
บอขา
ปักขะ
ขายังซุ่มมี
โอ้ตัวนี้พ่อเลี้ยงเด้อสิบห้าร้อยเนาะ เออสิบ
หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อย
ตัวน้อยตัวน้อย
ตัวน้อย ผมก็สิเตรียมเอาไปบ้านปุ๋ยพุ่นนี่ <laughs> แต่งชุด <laughs> ฝนตกมาว่ามีน้ำเนี่ย
<laughs> มันมันถ่วมตัวมันไหลออกมาถ่วมด้วยตัวนี่
มันแล้วมันจะมันต้องไปปิดปิดไอ้ ปิดน้ำมันมันเป่งไง ย่านมันไหลปุ๋ยน้ำปุ๋ยไป อยู่บ้านทุ่งชัย
นี่น้ำมันไหลออกทงเต็มหมดแล้ว
แม่นบ่โอ้แกงไว้เลยเอ้าตัวนี้สามสิบเอ็ดตัวนั้นสิบ
สองมือ
สิบเจ็ดร้อยเนาะตัวนี้หมื่นหมื่นหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเอาเบอร์มาใส่ก่อนเรียกมา เรียกมาใส่เลยพอ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สองสองหก
สองสองหก
ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด
ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด อีแม่ไรปานใดไอ้ อีแม่ไรปานใดอีนี่
แม่นี่บ่
แม่โค้งเหรอ
แม่นี่ หมื่นพัน
โอ้ มื้อนี้วันจันทร์พวกซื้องัวโค้งก็มาเด้มื้อนี้เนาะ งัวโค้งมันจะมาวันศุกร์กลับไปไปยโสเลย
งัวโค้งงัวทองงัวทองตัวนี้
ว่อง ขายอยู่บ่เจ็ดพัน
ม่านบ่
เขา
ขายเลย
โอ
ว่า
เด้มึง้อะไรจะเขาขาย
เขาว่าสิไปจก
มา
ขายขายได้บ่
ให้ยังบ่จกเสียของ
ขายมึงก็เจ็ดพัน
พ่อไปเลี้ยงอยู่นี่เนาะ
แม่นราคาห้องนี้หมื่นพันนี่ราคาขายก็มีอยู่
แม่น มันมีลูกมาหลายๆตัวอยู่เด้นี่เนาะ
สองตัว
สองตัว เม็ดสี่สิบกว่าๆเอา
เห็นบ่ได้ คุณหมอโอ้ย
ตัวนี้ก็ให้เราหมื่นสี่พันถึงเรา
ไหน
โอ้
ตัวไหนหาสิบหาอยู่
ห้าห้าคน
เออตัวนี้เท่าไหร่
สองเท่าไหร่
ฮะ
สองเท่าไหร่
เอา
สองเก้า
มันสองบ่ได้หรอกเจ้าก็ได้ยินตัวคนไหนน่ะเดี๋ยวพันหนึ่ง
ต่อเอาต่อ
สองเก้าห้าคู่นี่
เออเดี๋ยวพันหนึ่งก็ยังว่า
อ๋อเดียวสามสาม
มาสามเอ็ด
โอ้ยสนามพี่น้องเอ้ย ว่าแม่นบุญบั้งไฟเลยเนาะ เขาบ่เอาหินมาใส่ไว้ในจักรถ วันศุกร์ทำทำแห่งนี่ลงบ่ได้เลยได้นี่ วันศุกร์นี่ถ้าบ่ถ้าบ่แห้งลงไปเลยเนาะติดลมเลยได้มันเกิดแล้วโอ้ยบ่แม่นเครื่องแข็งพุ่นเด้อเฮ็ดโอ้ยเว้าก็เว้ายากเนาะเท่าเจ้าของที่เราเว้าก็ยากยากเด้เว้ายากบอกให้เอาหินมาลงให้เขาแหน่จักสิบรถนั่นตรงกลางพ่อมันได้ยืดง่อยนี่บน
มือว่ายังหัวสิเจ็บเล็บ
บ่มันมีหินอีกแบบนึงบ่แม่นหินหินที่เป็นหินภูเขานั่นหินตัวน้อยๆนั่นบ่แม่นหินแบบโคโลกเคเลหินแดงนั่นเละคือกันบ่
ว่าสิเป็นกลางเนาะต่อกลางไว้
เนาะว่าซั่นก็เฮ็ดให้เขาง่อย <coughs> เอาคลิปเดียวยาวๆเลยเด้อพี่น้องเด้อคลิปเดียวสิบ่ตัดตอนไปเลยเด้อ
สิบห้าร้อยมันซื้อแม่งัวนี่ตายผู้ใดจะขี้ข้านซื้องัวเถอะ
<laughs> ได้อะไรไปเลย
ตัวนี้ก็หมื่นไป
อีแดงหน่อยเนี่ย
ว่าบ่มีเงินนี่ดี
หมื่นสิบห้าร้อยกัน
โอ้ราคามาตรฐานเลยฮะหมื่นสิบห้าร้อยมีควายอยู่สองตัวควายก็เดียวแล้วมาถึงมือบ่ละนั่น <laughs> มาบ่ถึงมือได้ขันมาวัดปานนั้นเขาได้ขายอยู่หมื่นสิบห้าร้อยมีอยู่สามตัวอยู่เฮียงกันเลยเด้อเอาเบอร์มาใส่พร้อมเด้อ
ว่าบ่ถึงมือ อะ
มีเลขโทรศัพท์
ตัวอะไรครับ
เบอร์เบอร์เบอร์มีบ่บ่มี
บ่มีครับ
เอาบ่มีเบอร์อยู่ข้างๆครับย่างชุบหน่อยนี่ล่ะเท่านี้ล่ะพอ
จำบ่ได้
หมื่นสิบห้าร้อย
ห่วยเอ้าอยู่นี่คือโผล่มาทางนี้แล้วเว้ยของใครล่ะนี่
ประกันมันว่า
เอาเอา
เท่าไหร่จังหวัดละมื้อประมาณ
ประกันสร้างหัวมันเถอะฮะ
จังหวัดละ
โอ้ย
บักอย่างงามเลยเนาะพอเนาะบักเจละเนื้อหนังเราหัวหล่นธรรมชาติเลยหมื่นสิบห้าร้อย
เก็บบ่แพงเลย
ตัวนี้มันม่านเด้อตัวนี้พี่น้องครับราคาหมื่นเอ็ด
เอาก็ได้ร้อยนึงไป
โอ้ยเจ็ดพันหก
ร้อยนึงตัวนั้นก็ซื้อเขา
เก้าพันบ่ซื้อบ่
แปดร้อยไป
เก้าพันบ่เอา
ตัวละบาท
หมื่นสิบห้าร้อย
เก้าร้อยครับเก้าสิบเก้าร้อยครับ
ปล่อยว่าจะคบกับเจ้า
ใช่ล่ะโอ้ยใส่เกือบแม่น้ำเทียบแก้วชื่อบาบาดีหมื่นสิบห้าร้อยเด้อตัวนี้ครับแม่สาวหัวหล่นๆธรรมชาติ
เอาขึ้นมาให้เศร้าบ่เศร้าคันสิเอาเงินเศร้าขึ้นเอาเงินหมื่น
โอ้ยยังว่าอยู่
เออตัวนี้โอ้ยไม่ตุ่มหน่อยหนึ่งครับเศร้าแล้วล่ะ
โอ้ยก็ไปตกลงไปถึงจริงหัวเนาะเฮ็ดจังได๋
หมื่นสิบห้าร้อยเบิ่งสิไปถามควายก่อนมีเลขโทรศัพท์บ่พอมีเบอร์บ่บ่มีเบอร์เนาะหมื่นสิบห้าร้อยส่งนี่พี่น้องครับหวยมันต่อต่อต่องัวกันอยู่พุ่นอ่ะย่างเข้ามาพี่
มันเป็นนิสัยสันดานเนี่ยไหนกูก็เราโลดข่อยมักแนมเลย
อุ้ย เละ เละป้านบุญบั้งไฟอะพี่น้องเตือนล่ะ มึงถามควายก่อนนะ ตัวตัวใดอีพอสองตัวเนี่ยตัวแม่เนาะ เพิก มาบ่ถึงมือวันนั้นมาวันศุกร์ <laughs> มาวันศุกร์มาวันศุกร์ได้ขายอยู่แล้วตัวน้อยเขาไปเลี้ยงเขาไปขุนพวกซื้อ ตัวละหมื่นเนาะหมื่นหมื่นหน่อยๆ ทางใดเดี๋ยวควายอยู่บ้านใด
ก็อย่างไรอยู่พอดเท่า
ดูพ่อเฮาเนาะ แนวนี้มันแนวนี้มันได้ปียังนี่ มันได้ปียัง เขาเบิ่งจังได๋ว่าแต่ว่าถ้าแม่นเขาเขาเลยหัวมันสิปีหนึงเขาว่าแม่นบ่ เขาถามมาผมไปถามอยู่วารินมื้อนั้น เท่านั้นแล้วสอนเบิ่งวิธีงัวเบิ่งควายแหมแต่เขามันเลยเลยเลยหูไปมันสิเป็นปีปีหนึ่ง แต่ว่าถ้างัวมันเบิ่งง่ายเนาะมันมีมีบังมีบังมีบังมันก็เบิ่งออก เอาตัวละหมื่นเด้อ <coughs> อู้ ก้อนหินก็โคโล ตัวละหมื่น เงียบแล้วพี่น้องมื้อนี้ครับ เจ็ดโมงครึ่งแล้วเด้
แล้วก็ย่อยเมื่อแล้ว
ทยอยเมื่อแล้วบ่ได้ขายกันเอาไว้นานยังเจ็บป่วยได้ง่วงเนาะไข้ดิคือคนเฮาติ เบิ่งเจ้าเสียงผมเปลี่ยนเลยมาเนี่ย คือไข้แล้วเลขโทรศัพท์มาให้เบิ่งมีเบอร์บ่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามแปดห้า
สามแปดห้า
ศูนย์เก้าสองหก
ศูนย์เก้าสองหกตัวละหมื่นหมื่นเพียงเพียงพี่น้องครับ มีสองตัว ตัวนี้ก็บ่ได้ขายแล้วเนาะมาบ่ถึงมือมันเนาะไล่เล่ตัวนี้แหม หน้าแก่ได้ตัวนี้ <coughs> ไปย่างเข้าไปเบิ่ง
นี่ล่ะเจ้าว่าหยังผมเฮ็ดได้แล้ว
โอ้ไปเบิ่งง่วงงามกันเว้ย เขากลับหมดแล้วเด้พี่น้องเบิ่งเด้อทางหน้า แกกลับหมดแล้ว งัวไทย ลูกผูไว้ตอนนั้น
คุณไง
ผูผูน้อย
คุณยังนะมา
อยากเงียบอยู่เด้อมื้อนี้ครับพี่น้อง ซื้อเราได้ไปไหนบ่มาจัน สิบเก้าบ่โอ้งัวงามต้มกี้ซื้อไปแล้วพี่น้องสิบเก้า แม่ลูกน้อยๆเนาะ แม่ลูกตัวเมื่อกี้ที่ผมซี้ไปเมื่อกี้เขาซื้อไปแล้วสิบเก้า สิบเก้าอีหลี เบิ่งตัวนี้ก่อนนะวะเบิ่งตัวแดงๆก่อนนะวะ มันย่างบ่ได้หม้องนี้พี่น้องมันย่าง <laughs> แม่ใหญ่สิตำ เอ้า ย่างบ่ได้แล้วมายืนท่าอยู่นี่ให้เขาออกก่อน ให้เขาออกก่อนมันสิเหยียบตีนเอาเด้อลอง มันสิเหยียบเกือบ เหยียบเนียบอีกใหญ่เติบอยู่เด้นั่น เบิ่งสิย่างไปเบิ่งงัว งัวงามอยู่หั่นเด้อพี่สองตัวอยู่หั่นนั่นทีมงาน ฮ้อยแจ็ค คือของเราอยู่เว้ย เอาย่างไม่ได้แล้วประเทศเมื่อกี้มันง่วงมันสิเหยียบตีน อุ้ย ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่ตัวหนึ่ง อายุประมาณหก หกเดือน ยังมายังมายังมา เอาสองตัวแดงจึ้งครึ่งพี่น้องได้ไปไหน ตัวเท่าไหร่ จักจัก
เขาให้หมื่นเจ็ดคน
สองคู่นี้เนาะ
บ่ได้ตัวลูกรอได้เพิ่น
หมื่นเจ็ดมันถึงตัวเท่าไหร่วะ
นี่
เก้าพันเจ็ดพันเก้าพันกว่า
นี่นี่ดอกคนขายลอตเตอรี่นี่
แม่ตัวหนึ่ง
แต่ว่าผัวเราบ่ลูกบ่รอแล้วว่ะ
แม่ตัวหนึ่งผู้ตัวหนึ่ง
หาหยัง บ่บอกคือดอกถามเราจะมือซื้อลอตเตอรี่ของเราพุ่นดอก
สิบเจ็ด โอ้ แนมเธอแรกก็ได้ว่ามันมันเป็นแฝดบ่แม่นเด้พี่น้องมันมันเป็นงัวงัวน้อยนะ เดี๋ยวก่อนเด้อ อุ้ยชุบ <laughs> นี่เราไปเกือบสิลุกคอเกือบ
ใช่ไงบ่กล้าเปรียบเพิ่นดอก อืม
เออสิบเจ็ดพ่ออยู่เนาะ สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเอาเอา จะเตะขี้ต้มใส่เฮาเด้อเว้ยเอาสิไปธุระเฮาอยู่ งัวอายุประมาณหกเดือนกว่าๆห้าหกเดือนกว่าๆพี่น้องเขาบ่ต้องออก เป็นลูกใดบ่ฮู้เด้อตัวนี้ครับสูงเมตรสามเมตรยี่สิบกว่าๆเมตรเศร้า สิบเจ็ด มาผู้เดียวบ่เจ้าบ่นี่ แจกมาอยู่บ่ บ่มาวะเอาเบอร์มาใส่เร็วเดี๋ยว
เนี่ยแล้วเจ้าจะถามข่อยมีเบอร์โทรศัพท์หรอก
เออเอา ไปเอาอยู่ราศี ไปเอาอยู่ราศีครับสิบเจ็ด ทีมงานห้อยแจ็ค <coughs> โอ้ตัวนี้เฮงเลยคักเด้อตัวนี้ เบิ่งที่เรามันลง พ่อไปเลี้ยงอยู่มันแต่ว่าก็ยังแพงอยู่สิบเจ็ด มันเป็นงัว งัวงามคูครับตัวนี้เบิ่งตัวนี้ มันซื้อแล้วเว้ยตัวนี้เว้ย โอ้ เป็นจังซี่ก็น่า อุ้ย เครื่องแข็งเลยว่ะ แม่สาว ได้มาในพอคู่นี้โคมนี่ เท่าใด สิบเจ็ดตัวนั้นหมื่น หมื่นเจ็ด ตัวนี้หมื่นแปด แม่แม่ลูกลูกแม่ เอา มีลูกมาแล้วสองตัวที่สองตัวนี้ครับ ตัวที่สองหมื่นเจ็ดลูกแม่ โอ้เอา ตอนนั้นเราไปหาอย่างนั้นหาเก็บ เก็บขวดบ่ เก็บขวด โอ้ยลงไปจะได้บ่กล้าเหยียบบ่ย่านเหยียบแก้วไอ้เนาะ มึงกี่ล่ะ ผมบ่กล้าย่างสิได้พี่น้องเหยียบโบ๊ะนี่ก็บาดทะยักเลยได้นั่น มาเบอร์มา เลขเลขโทรศัพท์มีเบอร์มาก่อน
ศูนย์หก
ครับ
ศูนย์ ศูนย์หกคือศูนย์ห้าโอศูนย์หกห้าศูนย์หนึ่ง ห้าหกหก
เอาไหม เดี๋ยวมันจะผิด
ศูนย์หก
ครับ
ห้า
ครับ
ศูนย์
ครับ
หนึ่ง หกหกเก้าห้าเก้า
หนึ่งหก หนึ่งหกหกเก้าห้าเก้า ไปทวนทวนเอาเด้อพี่น้อง ท้ายแค่นี้แหละมื้อนี้บ่บ่โดนดอกมันไปบ่ได้มันย่างบ่ได้มันย่าง หมื่นเจ็ดหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดอยู่ในเกณฑ์นี่ โอ้ย พวกซื้อโง่โค้งบ่มาแล้วคนเลยเนาะ พวกซื้อโง่โค้งบ่มาอย่างนี้เนาะ แก มันก็มีแต่ผู้ขาซื้อเอาไปต่อยโสหมื่น นี่นี่เสือไล่ๆเนี่ยเอาไปต่อยโสเจอกันเลย เอา เบิ่งตัวนี้จุดหนึ่งก่อนให้เราเบิ่งก่อน งัวของงัวของ ของพ่อ มามา เดี๋ยวสิ สิออกไปหน้าที่นี่ไปเบิ่งหน้ากันเข้าบ้านปุ๋ย <laughs> หยุดอาทิตย์นึงเลยไปเบิ่งไปเบิ่งหน้าเจ้าของ สามโต้นะพอเนาะ
บ่สองตัว
นี่เนาะ
ต้นของเขา ของผมสองตัว
แม่แม่สาวไอ้นี่เนาะ
แม่สาวสองแม่
สาวสาวถึกแม่เท่าไหร่
แม่นี่หมื่นสี่พันแม่นี่หมื่นสองพันห้า
หมื่นสี่กับหมื่นสองพันห้า แม่สาวสองสาวเลยเม็ดสี่สิบได้อยู่ดอก
ได้อยู่
โอ้ยงัวราคาหมื่นเนาะสมัยก่อนบ่นี่หมื่นห้าหมื่นห้าไปปลาย เอาไปมามันสิลงอีกได้งัวเดี๋ยวนี้ สังเกตบ่
บ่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 ลง
ลงบ่
ว่าสิว่าบ่ลงอันนั้นมันซื้อมันถือขึ้นแน่อยู่ตัวละห้าร้อยหกร้อย
นั่นล่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็ฮู้มื้ออื่นเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปยโสธรให้แต่ว่ามันมันดีดมันสิเบิ่งเบิ่งเบิ่งเลย
อันนั้น ตลาดร้อยเอ็ด หางัวขายบ่มีเลยเขาโพสต์มาในโทรศัพท์
แม่นบ่
เออ
ตัวนี้หมื่นหมื่นสี่เนาะ
หมื่นสี่กับหมื่นสองพันห้า
หมื่นสองพันเอาเบอร์มาให้ผมเด้อเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สองสี่
สี่สองสี่
ห้าเก้าหกหนึ่ง
ห้าเก้าหกหนึ่งพอเทียบเด้อพี่น้องอยากได้โทรเอาไปละผมถือออกธุระผมก่อน
เออ
คู่นี้ลุง